สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ Queen of Gamer TV นะฮะ แล้วก็จะมาสอนใช้ปลั๊กอิน Cash Shop กับ Cook Monster นะฮะ แล้วก็ใช้ Cook Monster นี่ปลั๊กอินตีมอนเตอร์ได้เงินนะฮะ Cash Shop นี่ปลั๊กอินขายของฮะ ก็วางกล่องนี้นะฮะ โอเคฮะ แล้วก็นี่ เราก็จะเอาของอะไรที่มาขายใช่ป่ะ สมมติ เอา นี่ดีมอนแม่งเลย 4 ชิ้น ให้เวทไว้ก่อนเลย ให้เวทไว้วะ ให้เอแล้วก็อะไร4 ชิ้น แล้วก็ อย่างนี้ R A C มิน อินบี 1 บาทรหัส268 268นะ รหัส264 4 1 V 1 บาท โอเคแค่นี้นะอย่างนี้ฮะ เราขึ้นมาเราก็กด ซื้อ คุณไอซ์ครับคุณไอซ์ครับ ลองกดซื้อของผมหน่อยครับ ซื้อได้ปะ กดซื้อนะครับ คลิกขวาใกล้ๆครับคลิกขวาใกล้ๆครับ คลิกขวานะคลิกขวาได้ปะ น่าได้ใช่ไหม คลิกขวา ก็จะซื้ออย่างนี้ครับนี่คลิกขวาแล้วคลิกขวาคลิกขวาเยอะ พอครับเดี๋ยวหมดโอเคเราก็จะลดไปฮะเห็นปะโอเคฮะแล้วก็ ปีนี้สำเร็จลุล่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวก็วิธีการลงนะครับ ก็ ลงง่ายๆแค่โหลดตัวปลั๊กอินมาแล้วก็ลงเลยแค่นั้นแหละจบ ครับ